สวัสดีครับ วันนี้เป็นการพรีวิวนาฬิกา CASIO รุ่น EF-545 นะครับ เป็น CASIO ในอนุกรม EDIFICE นะครับผม รุ่นนี้จะเป็นรุ่นพิเศษเนื่องจากว่าเป็นลักษณะของนาฬิกาที่เรือนค่อนข้างใหญ่นิดหนึ่งนะครับ ค่อนข้างใหญ่นี่คือขนาดของหน้าปัดเนี่ย ขนาดไซส์มันเนี่ยก็คือขนาดจากขอบนี้ถึงตรงขอบนี้นะครับ ไม่รวมเม็ดมะยมเนี่ยประมาณ 45 มิลลิเมตรนะครับ ต้องขออภัยด้วย หรือประมาณ 4.5 เซนติเมตรนะครับผม ซึ่งนาฬิกาปกติของผู้ชายเนี่ยก็จะประมาณ 40 42 นะครับ ตัวนี้จะ 45 จะใหญ่ขึ้นนิดนึง ซึ่งเหมาะกับผู้ชายรูปร่างใหญ่นิดนึง เวลาใส่แล้วจะสวย รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ขายดีมากนะฮะที่ร้านสำหรับคนที่รูปร่างสูงใหญ่ มีหน้าปัดเนี่ยมีระบบจับเวลาได้นะครับผม เนี่ยครับ stop แล้วก็ reset ปุ่มเนี้ยเหมือนเม็ดมะยมเนี่ยดึงเข้าดึงออกได้สำหรับเซตเห็นไหมครับมีการเคลื่อนไหวของเข็มเล็กๆ ปุ่มนี้เป็นปุ่มที่ใช้เซตระบบในการตั้งปลุกได้นะครับ ในกรณีตั้งปลุกได้ ความหนาก็ปกติฮะประมาณเกือบ1 เซนติเมตรฝาหลังฟิตนะครับมี2สีนะครับรุ่นนี้หน้าปัดมี2สี นี่ตัวสาย สายเป็นบานพับ2ชั้นนะครับแกะก็หลุดออกมาใช้ก็ปิดแล้วกดเนี่ยครับ เดี๋ยวเราดูอีกสีนึงนะครับผมอันนี้เป็นสีขาวครับ บางคนชอบความเป็นเรียบร้อยก็จะเป็นสีขาว ยังไงสนใจแวะดูตัวจริงที่ร้านได้ครับ ร้านสยามนาฬิกาเซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น 3 นะครับ หรือโทรมาสอบถามข้อมูลได้ที่คุณพรชัยได้นะครับผม ยินดีให้บริการนะครับผม ยังไงวันนี้ขอปิดการพรีวิวนาฬิกา CASIO รุ่นนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วรอติดตามผลงานชิ้นใหม่ของเราได้นะครับ สวัสดีครับ